นี่ครับเป็นวัตถุมงคลของน้องน๊อตสำราญสุขทั้งหมดนะครับเป็นชุดสะสมของเขานะครับ หลากหลายรุ่นนะครับแต่ ผมดูแต่ละเหรียญนะแต่ละรายการนะสวยทุกองค์นะครับ ครับสวัสดีครับผมสน.พระเครื่องนะครับวันนี้นะครับจะพามาแนะนำให้รู้จักกับน้องน๊อตสำราญสุขนะครับซึ่งมีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมากมายนะครับ แล้วเขาก็สะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยน มีรุ่นไหนบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับว่า น้องน๊อตเขามีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นไหน
ขอกราบสวัสดีพี่สนิทกับ
ครับ
FC สอนอพระเครื่องทุกคนนะครับวันนี้ก็
ครับ
มา
ขอดูพระเครื่องหน่อย
ขับได้เลยครับพี่
ที่น้องน็อต แล้วตั้งแต่ เอาที่มาที่ไปก่อนคำว่าน๊อตสำราญสุขนี่มาจากยังไง
ชื่อผมชื่อสราวุธ
อ๋อ
นามสกุลผมสำราญสุขแถวบ้านเรียกว่าน็อตผมเลยก็ใช่
อ๋อชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่อเล่นอ๋อ
ชื่อเล่นแล้วก็เอานามสกุลมาด้วยก็เป็นน๊อตสำราญสุขครับผม
อ๋อ อ๋อที่อยู่ในหน้า Facebook
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เริ่มศึกษาหลวงพ่อเพี้ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มศึกษาแล้วพี่
อืม
ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าผมอะรู้จักหลวงพ่อเพี้ยนมาตั้งแต่ว่าผมจำความได้ก็เคยได้ยินมาแล้ว
ครับ ครับ
แต่ถามว่าเข้ามาสะสมก็เมื่อ2 ปีที่แล้ว
อ๋อก็เริ่ม
<coughs> ครับ เริ่มสะสมเพราะองค์นี้ครับนี่คู่นี้เลยครับคู่นี้
โอ
จะเป็นรุ่นแรก้ปี
นี่ครับ
37ครับ กับใบเสมาปี38ครับหลวงพ่อปาน
นี่ครับ นี่ มีแปดเหลี่ยมรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงครับเดิมๆครับกับ
ใช่ครับ
เหรียญหลวงพ่อปานเนื้อเงินนะครับนี่สองเหรียญแรกนะครับที่เข้ามาเริ่มศึกษา
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วที่น้องน๊อตชอบเป็นพิเศษรุ่นไหน
ชอบเป็นพิเศษก็รุ่นหนึ่งนะครับปี3
โอ้แปดเหลี่ยม
ใช่ครับแปดเหลี่ยมปี37ครับ
มีหลายองค์นะ
ใช่
อืม
รุ่นนี้ประทับใจพี่พูดแล้วขนลุก
มีประสบการณ์
<laughs> มีถามว่ามีประสบการณ์ไหมจาก
ครับ
หลวงเหมือนหลวงพ่อเมตตาพี่
ครับ
จากผมที่ว่าผมต้องซื้อ5,000 กว่าในยุคนั้นนะพี่
อืมอ่าใช่ใช่
เชื่อไหมพี่ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมจะไปซื้อแล้วแต่ไม่ใช่องค์นี้นะครับ
อืม อืม
เผอิญมีเด็กอ่ะที่ว่าผมรู้จักที่ว่าเคยซื้อขายกันอยู่นะครับพระ
ครับอืม
ถามมาบอกพี่ผมมีสายลพบุรีเนี่ยพี่สนใจไหม
อืม ครับ
ผมก็ถามกลับไปว่ามีรุ่นอะไรล่ะหนู
อืม
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูครับว่าส่งรูปมาก็เป็นคู่นี้นะครับพี่ผมก็ถามราคาไปว่าแล้วเปิดเท่าไหร่
อ๋อ อืม
เขาบอก1,800โหพูดแล้วผมนี่ขนลุกซู่เลยครับเหมือนว่าหลวงพ่อท่านนะเมตตาไม่อยากให้ผม
อืม อืม อืม
ไปเสียเงินเยอะที่แบบอะไรประมาณนี้เขาคงเมตตาครับ
ครับ อืม
แต่วันนั้นก็เริ่มเล่นมาตลอดเลยครับ
อืมพอได้มาก็สะสมมาสะสมมาอันไหนที่ชอบ
ครับ ใช่ครับพี่
แสดงว่าจะชอบแปดเหลี่ยมเยอะเลยมีเยอะ
ชอบโอ้องค์นี้แสนก็ไม่ขายครับเนี่ยคู่นี้ครับคู่นี้แสนก็ไม่ขาย
อืม อืมเป็นคู่แรกนะ
ใช่ครับคู่แรกเลยตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกเลยครับ
อืม อืม
ครับ
แล้วที่บูชาติดกายนี่รุ่นไหน
นี่ครับเพชรกับสุดยอดสุดแล้วครับ
เพชรกาบอ๋อ เป็นไตรมาส
ปี55ครับผม
ใช่ใช่เพชรกับ
นี่
เห็นด้านหลังมีตะกรุดด้วยน่าจะ 47ป่ะ
ผมชอบ ใช่อ๋อตะกรุดปี47ครับนี่คู่กัน
โอ้เห็นป่ะ
อันนี้
แท้ตาอันนี้เขาเรียกแท้ตาเปล่านะผมเห็นเขาแขวนมาผมว่าน่าจะใช่47 แน่นอน
ครับ 47ครับผม
แล้วก็เพชรกับนี่นะครับ แล้ว ตอนนี้ ที่น้องน็อตสะสมไว้เนี่ยมีเปิดให้บูชาบ้างไหม
มีนะครับผมก็ขายอยู่เรื่อยๆมีได้มาก็แบ่งปันไปแล้วก็
ช่องทางไหน Facebook เหรอ
เฟซบุ๊กก็ผมชื่อน็อตสำราญสุขอะครับครับ
อ๋อผมเห็นแล้ว
ครับ
ผมก็เคย ได้บูชากับเขานะครับทางช่องทาง
ครับ
Facebook ของเขานะครับน็อตสำราญสุข
ครับ
คือสามารถ ทักไปหาเขาได้นะครับมีรุ่นไหนอะไรแล้วก็เช็คกับเขาได้ว่าพระยังไงเพราะว่ารับประกัน
ครับ
ซื้อขายเขาได้เลยครับสบายใจแล้วก็พระเขาแท้แน่นอนนะครับ
ครับ
แต่ละรุ่น ก็อยู่ที่ว่าราคาก็อยู่ที่ความสวยใช่ไหมอยู่ความสวยแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
บางรุ่นราคามันก็ไม่เท่ากันนะมันก็ต้องตามสภาพ
ใช่ครับ ตามสภาพใช่ครับ
พระบางอย่างเพราะมันมีต้นทุนอยู่แล้วแต่ละรุ่นมันก็ราคาไม่เท่ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่มีเสือ50นะโอ้โหเนื้อนี่เหลืองเลยนะครับเนี่ยฉ่ำเลย
ครับ เนื้องา
แสดงว่าน่าจะผ่านการใช้มาแล้วเนี่ย
ผ่านการใช้มาครับพี่ครับ
ได้มานานยังเนี่ย
ได้มาก็พักหนึ่งแล้วครับพี่
โอ้นี่ชนะจนคว่ำหน้านี่น่าจะเป็น
ใช่ครับ กันจมูกกันจมูกพี่
ทะลัก ทะลักอย่างนี้ ไม่หนึ่งหนึ่งคือสวยสองเป็นบล็อกทองคำ
ครับใช่ครับบล็อกทองคำใช่ครับพี่ใช่เลย <laughs> พี่รู้จริงใช่
ใช่ไหม เห็นไหม เนี่ย คือ ถ้าคนสะสมเนี่ยเขาจะรักษาเขาอย่างดีเลยนะฮะเนี่ย ห่วงตำหนิก็แทบจะไม่มีเลยนะห่วงมีตำหนิน้อยที่สุด
ครับ
คือเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อเพี้ยนนะครับรุ่นชนะจนเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ยมันจะเป็นห่วงเชื่อมเนื้อทองเหลือง เชื่อมด้วยเงินนะก็เป็นสามกษัตริย์ แต่ห่วงเนี่ยต้องดูดีๆตำหนิมันจะมีลักษณะเหมือนครีมไปจับนะอะไรประมาณนั้นแหละ
อ่าครับใช่ครับ
ก็จะเป็นรอยนิดหนึ่ง
ครับ
เวลาประกวดก็จะดูตรงนั้นนะครับ
ครับ
และนี่อะไรเหรียญ5แชะ
ใช่ครับ5แชะ46ครับ
นี่ก็5 แชะ
เนื้อทองแดง
นี่ก็คว่ำหน้าแสดงว่าสวยครับ
<laughs> พอได้พี่
คือพระคว่ำหน้านี่สวยแน่นอนนะครับเนี่ยผิวหิ้งเลยนะครับ
พอได้
ก่อนที่น้องน็อตจะมาเล่นหลวงพ่อเพี้ยนสะสมหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย สะสมหลวงพ่ออะไรมาก่อน
ก็จะมีสายลพบุรีนะครับหลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อสละวัดทองคุ้งวัดบ้านเกิดผมนะอันนี้ใช่
อ๋อ อ๋อ เป็นคนพื้นที่อยู่แล้วเนาะ
ใช่เป็นคนพื้นที่ครับ แต่ถามว่าหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยคือว่าที่บ้านผมมีอยู่แล้วครับก็แม่ผมมาทำบุญอะไรเงี้ยแต่เราเป็นเด็กกันนะพี่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้สนใจอะไรมาก
อืม ครับ อืม อ๋อ อ่า อืมอืมอืม
พอเราโตมาก็อยากจะมีกับเขาบ้างเพราะเราคนลพบุรีคนพื้นที่คนมันมีอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมก็เลยเริ่มมาสะสม
ใช่ครับ
ช่วงปลายๆแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
สะสมช่วงปลายๆเนี่ยก็จะ บูชาราคาค่อนข้างจะ
ใช่หลุดจากวัดเยอะครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
เกินจากวัดเยอะครับ คือถ้าเป็นแรกๆก็จะมีราคาวัดหน่อย
ใช่ครับ
แล้วในถาดนี่มีอันไหนที่จะออกมั่ง
ชุดนี้คัด
ชุดสะสม
<laughs> คือว่าก็
เป็นชุดสะสม
ใช่ครับก็คัดมาเฉพาะให้พี่เลยครับเนี่ยตั้งใจมาให้แบบ
อ๋ อ
FC ให้ดูกันครับ
นี่นะครับของน้องน็อตนะ
ครับ
อันนี้ก็สวยนะ
ครับพระคลัง
พระคลังลาโพนะ
ครับ
ผิวหิ้งเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ชนะจน
ครับ
คือผมเห็นเปิดมาผมพอเดาออกแล้วคือนี่ชุดสะสมเขาแน่นอนนะครับ
ครับ
เพราะว่าพระถ้าเก็บอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าเป็นชุดสะสมแล้ว ค่อนข้างที่ยากมากที่เขาจะเอาออก มาบูชาให้คนอื่นบูชานะครับ นี่ก็สร้างบารมีนะโคตรวอถอ โอ้สวยๆ ตะกรุด
ปี47ครับพี่
มีสองดอกแล้วนี่
ใช่ครับสองดอกครับ
โอ้ยดอกนี้ก็ไปอยู่พันทิพย์ได้เนี่ย
<laughs> ขึ้นห้างครับพี่
ขึ้นห้างได้เนี่ย
<laughs> ครับ ปิดตาปี 37 ครับ
นี่ จัมโบ้ สวยมากเลยเนี่ย ผ้ายัน
ใช่ นึกถึงหลวงพ่อเพี้ยนก็ต้องนึกถึงพยัญชนะนะครับ
ผ้ายันแดงตะกรุดโทนผ้ายันแดงเนี่ย โอ้ก็ ใช้2 ปีนี่ก็เก็บได้เยอะนะเก็บรุ่นหลักๆไว้หมดเลยเนี่ย
ครับ
แล้วที่บ้านนี่คือบูชาหลวงพ่อเพี้ยน
ใช่ครับ
และหลวงพ่ออะไรอีก
ก็มีหลวงพ่อเพี้ยนตอนนี้ก็หลักๆหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็สายอื่นก็พอมีบ้างครับก็พอเก็บ
แล้วในครอบครัวตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้ว
ใช่ครับ
แล้วแฟนได้บูชารุ่นนี้มั้งไหม
แฟนคล้องเม็ดแตงหน้าทองคำอยู่ครับ
หลวงพ่อเพี้ยน โอ้โหหลวงพ่อเพี้ยน
ก็เม็ดแตงนี้ลูกประสบการณ์ลูกๆผมเลยครับเราแล้วขนลุกก็ตอนนั้นเข้าบ้านมานะพี่ก็
เป็นยังไง เนี่ยครับ เนี่ยเม็ดแตงแบบนี้นะครับเนี่ย
เข้าบ้านมาบ้านผมติดแม่น้ำก็คือว่าเป็นป่าเป็นอะไรงูมันเยอะ
อ๋อ ครับ
แล้วเข้าบ้านมาเป็นโควิดนะครับต้องเข้าบ้านก็ต้องล้างมือให้ลูกเราล้างมือแต่เราว่าลูกให้ลูกเราเดินไปก่อนแล้วเราเดินตามไปงูเห่าอ่ะมันขดอยู่ใต้โอ่ง
ช่วงโควิดนะ เออครับ
พูดแล้วขนลุกนะครับ งูเห่าไม่มีปฏิกิริยานะครับลูกผมนี่แทบจะเหยียบหัวแล้วนะครับงูเห่านี่จะอยู่นอนนิ่งใช่ครับ
มอ ปกติมันต้องชูแล้วเนาะ
นี่ครับลูกผมก็คล้องเม็ดแตงนะครับ
อ
ก็เลยศรัทธาชอบเม็ดแตงอันนี้พูดแล้วขนลุกนะครับอันนี้รู้จริง พูดโอ้โห
ของจริงอะเนาะ
ไม่ไปไหนแล้วผมวนหาไม้เนาะวนหาไม้เขาก็ไม่ไปไหนอยู่อย่างนั้นน่ะ
คือสัญชาตญาณของงูพิษมีพิษเนี่ยคือไปอยู่ใกล้ระยะนั้นอ่ะมันยังไงมันก็ต้องฉก
ใช่ใช่ครับไม่งั้นไม่ฉกก็คือว่าตกใจต้องเลื้อยหนีใช่ครับ
นอนหมอบเลยเนาะ นี่ครับเป็นวัตถุมงคลของน้องน็อตสำราญสุขทั้งหมดนะครับเป็นชุดสะสมของเขานะครับ หลากหลายรุ่นนะครับแต่ ผมดูแต่ละเหรียญนะแต่ละรายการนะสวยทุกองค์นะครับ คือ พระที่เห็นอยู่เนี้ยคือพระคัดเขานะครับ น่าจะหวงมากเลยนะครับชุดนี้ นี่ครับชุดนี้นะครับเป็นชุดหวงของเขาแน่นอนนะครับใช่ไหมเป็นชุดเก็บสะสมนะครับก็บอกว่าจะเก็บไว้ให้ลูกนะครับ
ครับพี่
ก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนทั้งหมดนะฮะที่เห็นอยู่นี้นะครับของ น๊อตสำราญสุขนะครับ นี่มีซ่อนนี่อันเนี้ยผมเห็นแวบๆนะ
อันนี้ของดีเลยครับพี่
เสือ49นะครับนี่ที่ผมลงคลิป TikTok ไปเมื่อวานนะฮะ นี่แหละครับเนื้อทองเหลืองครับ พุทธคุณนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ราคาเนี่ยหลักร้อย
ใช่
ปลายๆแต่พุทธคุณโอ้โห
หลักล้านนะครับ
นี่มันต้องมีอะไรพิเศษแบบซ่อนไว้อย่างเงี้ย
สอง สองโค้ดพี่สองโค้ด
นั่นไงว่าแล้วเนี่ย
<laughs> จะเป็นโค้ดเบิ้ลครับวอถอเบิ้ล
เป็นวอถอเบิ้ลนะครับแบบนี้ เนื้อทองเหลืองนะครับ ใต้ฐานเนี่ยใช่วอถอใช่ไหม
ใช่ครับจะตอกใต้ฐานครับวอถอ
วอถอจะตอกใต้ฐานจำให้ดีนะครับถ้าเสือกฐิน49เนื้อทองเหลืองวอถอจะต้องตอกวอถอที่ใต้ฐานนะครับ เพราะว่า ผมเห็นหลายตัวแล้วไม่มีวอถอแล้วก็ ตัวมันผอมอ่ะแล้วมันคือไม่แท้ว่าง่ายๆคือไม่แท้ต้องดูดีๆนะครับ ตอนนี้ท่านใดที่กำลังศึกษา แล้วชอบรุ่นนี้ต้องดูให้ดีนะครับ
ใช่ครับ
สอบถามคนที่เขา สายตรงนะครับมันจะได้ง่าย แล้วก็หนึ่งในนั้นก็น้องน็อตเนี่ยเข้าไปดูได้ในเพจ Facebook เขาก็มีลงขายให้บูชานะฮะเปิดให้บูชาอยู่
ใช่ครับ ครับ
จะแนะนำลูกศิษย์ใหม่ๆที่กำลังเข้ามาศึกษาในฐานะคนพื้นที่
ผมอยากให้เข้ามาศึกษานะครับหลวงพ่อท่านนี่เก่งมากนะครับด้านเมตตาอยู่ยงคงกระพันคือว่าที่ผมใช้อยู่นี่ผมว่าเมตตาสุดๆเลยนะครับไปซื้อขายพระอะไรคือว่าเราพูดคำไหนก็ได้คำนั้นอะไรหลวงพ่อท่านเมตตานึกอะไร
ครับ ครับ ครับ
เมื่อปีที่แล้วผมบอกว่าผมขอยอดขายเท่านี้นะหลวงพ่อผมก็พนมมือกับหลวงพ่อพอผ่านมาไม่กี่เดือนก็ได้ยอดขายที่ว่า
ที่ทำงานเรานะอ๋อนี่แหละครับ
ใช่ครับยอดขายได้ หลวงพ่อเมตตา
บารมีของหลวงพ่อเพี้ยนนะฮะไม่ใช่ว่า คือช่วยลูกศิษย์ทุกคนฮะเมตตาลูกศิษย์ทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะน้องน๊อตสำราญสุขนะครับก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่า เป็นน้องที่อยู่ในพื้นที่อีกท่านหนึ่งแล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยน มากนะครับผมก็ติดตามดูเขาอยู่นะครับแล้วก็ เข้ามาขอทำ คลิปเพื่อว่าจะได้เผยแพร่บารมีหลวงพ่อเพี้ยนด้วยแล้วก็ น้องเขาจะได้คนรู้จักแล้วก็จะได้ เชื่อมั่นว่าน้องเขามีวัตถุมงคลจริง แล้วก็วัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละอย่างที่เขามีนะก็คือของแท้ แล้วก็สวยงามนะครับส่วนเรื่องราคาก็ต้องคุยกันเองนะครับเพราะว่า พระไม่มีราคากลางนะครับประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับก็ขอขอบคุณน้องน็อตด้วยนะครับ
ครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ด้วยครับครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ